สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อผู้รอคอยลาวสามัคคี มาละลาแน่มื้อนี้เนาะเพราะว่า มันติดเสียงเคียงเสียงเพลงอยู่ เที่ยงจังได้ปล่อยจังได้เริ่ม ทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้าง <coughs> อยู่ศาลากลางบ้านเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังก็เลยทำคลิปบ่ได้ มีแต่เสียงเพลงดังหึมหึมอยู่ก็เลยบ่นั่นเพียงเพลงเงียบก็มันขึ้นมานี่เที่ยงพอดี เหลืออยู่ สิบกว่านาทีนี่สิเที่ยง เออก็สิบอก เอฟ ซี อันหนึ่งเด้อผู้ใดติดตามก็ได้ก็สิเห็นอยู่ ปูพิมพ์มัน ลาวพัฒนาผิดอยู่ ได้การหนึ่งบ่ได้เบิ่งวันที่ ไปพิมพ์วันที่สี่ แต่ว่าคำบอกก็ว่าวันที่ห้าอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้ก็เล่า สามัคคีวันที่ห้าเด้อ เขาเล่าเดียว เขาจะเล่าสามัคคี วี ไอ พี เล่าสามัคคีกับว่าเขา เล่า วี ไอ เล่า วี ไอ พี นั่นจักเขาว่าเขาเขาเจ้าว่าท้ายทอด เขาเจ้าว่าบ่มีก็เลยแปลว่าเล่า มื้อนี้ก็เล่า วี ไอ พี ก็สิบ่มี บ่ได้จัดเขาเนาะ ก็สิมีตั้งแต่ลาวสามัคคี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี กับลาวสตาร์ละจัดสามลาวมื้อนี้เนาะ แต่ว่าคันลาว พัฒนานั่น พิมพ์ผิดมือซื่อเด้ออย่าสับสนเด้อปู่ ก็ได้บอกว่าวันที่ห้าอยู่ดอกเนาะแต่ว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์วันที่สี่ ใน กระดาษก็เขียนวันที่สี่ เริ่มข้าวไหม เสกเบิ่งอยู่ ก็เงยหน้าเบิ่งเลี่ยอยู่แห่งไปเขียนวันที่สี่เอา ขอโทษขอโทษ ของวันที่ห้าเด้อที่ปล่อยไปอัน ลาว พัฒนานั่น อันส่วนของปู่ขุนนั่นที่ว่ามันมี เดี๋ยวสิเอานั่นให้เบิ่งเอาใบเก่ามาให้เบิ่งเด้อ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดเบิ่งใบเก่าเอาก็ได้ดอกเนาะ เบิ่งใบเก่าสิเบา เอามาเว้าเอา พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ลาวพัฒนาปู ใส่นอกมันอยู่ใส่ละบาดเนี่ย มีใบของเขาอยู่ใส่ละ เอ้ยพิมพ์ผิดพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆ พิมพ์เขาผิดพิมพ์ชื่อผิด มาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่ของวันที่ห้าปู่ไปพิมพ์วันที่สี่ อยู่หน้ากระดาษเป็นวันที่ห้าเราบดพิมพ์เป็นผิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ของเราพัฒนาของปู่เองนั่นละ พิมพ์ผิดวันที่ซื้อพิมพ์วันเขาผิด นี่ก็มี ก่อนสิเบิ่งลาวสามัคคีก็เบิ่ง เบิ่งย้อนอันนั้น ลาว พัฒนาก็เนาะ ลาวพัฒนาวันที่ห้าพิมพ์ผิดพี่น้องเอ้ยเป็นพิมพ์วันที่สี่เริ่มเปิดเริ่มเบิ่งไหม ตอนพิมพ์ไหมปล่อยไปเลย ก็มีเลขเคียงเลขตั้งหลักนะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ คันได้เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้จังเบิ่งลาวสามัคคีต่อ เอามาให้เบิ่ง ลาวพัฒนาวันที่ห้า พฤษภา พิมพ์ผิดแล้ว เอฟ ซี ที่ว่าเอาเป็นหยังคือเป็นหยัง มันเอาวันที่ใดแน่นอนนั่นน่ะ เอฟ ซี ผู้เก่งผู้ฉลาดก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะก็สิเบิ่งว่าโอ้ปู่เพิ่นพิมพ์ผิดเพราะว่ามันอยู่ใน ในใบ เป็นวันที่ห้าอยู่เนาะในกระดาษ เอามาทบทวนเนาะทบทวนให้เบิ่ง ก็เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขวิ่งกับแปดกับหกละพี่น้องรูด จับคู่กับแปดหก แปดเก้า สี่ห้า ห้าหก หกศูนย์ หกเจ็ด เก้าหก สามตัวกะ สี่ แปดหก สี่เก้าหก สี่ตัวกะ หกสี่แปดหก หกสี่เก้าหกนะพี่น้องเนาะ อันนี้เอามาให้เบิ่งมายืนยันแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อเอาเบิ่งอีกเทื่อนึง บัดนี้สิเอาสิเปิดเล่า สิเปิดเล่า <coughs> สามัคคีเด้อบัดนี้เด้อเอา เป็นของลาวสามัคคีอันนี้เอาให้เบิ่งซื่อดอก ปู่พิมพ์ผิดนั่นน่ะปู่หัวตาเห็นหัวตาเปิดเบิ่ง มื้อนี้ก็ลาวสามัคคีบัดนี้ต่อไปก็เป็นลาวสามัคคีวันที่ห้าคือกันนี่แหละได้ปล่อยสวยๆ เสียงเคียงเสียงเพลงมันดังปล่อยบ่ได้ ก็ รับไป สาม สี่ลาวมื้อวานนี่ลาวสามัคคีก็ถ่ายทอดอยู่ ลาว วี ไอ พี หยุดว่าซั่นเห็นอยู่หน้าจอ คือว่าบ่ฮู้จักเลยมันตัวใด คือว่าบ่ทำงานละลาวลาว วี ไอ พี ว่าหยุด ลาวสามัคคี วี ไอ พี ได้อยู่พี่น้องได้หก ลาวสตาร์กะหลุด คือว่าเมื่อวานนี้ได้เบิ่งสามลาวเนาะ สามลาวได้ ได้ลาวเข้าลาวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เบิ่งไม้แก้มือเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นจังไดมันขัดของเรียงเทคนิคจังไดบ่ของ การถ่ายทอดก็ได้กัน นั่นลาวก็ได้ จังได ได้ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งใหม่เบิ่งใหม่มื้อนี้วันที่หกเอ้ยวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไปวันที่หกอีก <laughs> เห็นหกนาทีก็เว้านำเลขนำเบอร์ไป เอาวันที่ห้าพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาแล้ว ใส่เนาะหนังสือก็ได้ หนังสือเขียนไว้ก็หาง่วงๆในบ้านเอ้ย หลุดไปหลายอย่างแล้วล่ะ ก็ได้ เออ หาเห็นแล้วหาเห็นแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเขียนไว้ก็ได้ตัวหา จัดไว้ มื้อนี้ก็บ่เห็นเล่า <coughs> บ่เห็นลาว วี ไอ พี ก็สิได้จัดสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกก็จัดไปเลยพี่น้องสิรอคอย ถ้าเบิ่งอยู่ก็มีเนาะ อันดับแรกก็จัดไปคือลาวสามัคคี จับคู่มาแล้ว ห้าหก นั่งดีๆกัน ห้าหก ห้าหก สี่เก้า ท่านอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ สองทุ่มครึ่งพุ่นดอกก็จังออกท่านอยู่ เวลาส่งท่านอยู่ดอก สี่เก้า หกสาม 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 หกสามแล้วก็ สามสี่ หกสามหนึ่งสองสาม หกสามแล้วก็หกเก้า หกเก้า สามสี่ สามสี่ สามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดสี่ห้า สี่ห้า วิ่ง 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 ห้าหก ห้าหก วิ่งห้ากับหกพี่น้อง เฮ็ดหยังเฝ้าก็เป็นมาเล็บเบบวับเนาะเป็นบ่ <laughs> เอ้ยเห็นหยังเฝ้าๆนี่บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งห้าวิ่งหก กลมเน้นก็หาหกนี่แหละพี่น้อง ตัวรองก็หกเก้า เสียงเคียงกับตัวสิแล้วว่าสิ เฮ็ดคลิปแต่เช้า ตื่นขึ้นมาก็เปิดเคียงบึมขึ้นมาเลยว่าแต่หยุดบางเที่ยงนี่แหม ยังใครอยู่ท่านอยู่อีกหลายชั่วโมงอยู่ดอก เห็นกันท่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ก็เป็น ลาวสามัคคีหรือ วี ไอ พี บ้านนี้ลาวอันนั้นบ่ได้ เปิดแล้วล่ะเพราะว่าบ่บ่ได้เห็น เบิ่งสามลาวไปก่อน เพราะว่าเขาหยุดบ่ทันเขาบ่ถ่ายทอดให้เบิ่งซ้ำ ลาวสามัคคี ลาว วี ไอ พี หยุดมึงบ่ถ่ายทอดเลยบ่เลขออกตัวใดก็ว่าถ่ายมา คือเขาหยุดนั่นล่ะลาวสามัคคี สามัคคี มัคคี คี วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งหก หกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็ ห้าหก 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 เจ็ดสอง เจ็ดสอง วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่ง มีหาคู่พี่น้องตัวนี้ชุดนี้มีหาคู่ อืม บ่เข้ามาหลาย วิ่งหกหนึ่ง กลมเน้นหกหนึ่ง ล่องหาหก ล่องหาหก ล่องหาหกลาวสตาร์ ลาวสตาร์ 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 วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ สามสี่ สามสี่สี่ห้า สี่ห้า ไปชุงชุงรถ อ่ะ สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหก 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 ห้าหก ห้าหก แปดหก แปดหก แปดหกวิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่ กลมเด่นเน้นสามสี่ ล่องสี่หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ปูขุน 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 เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เราสามัคคีเล่าไล่วันละพี่น้องวันที่ห้ามื้อนี้มีสามเล่า เขาแจ้งมาแล้วว่า เรา วี ไอ พี บ่บ่มีมื้อนี้เรา วี ไอ พี หยุด มีสามเล่าพี่น้อง ไปเข้ามาเห็นมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ บอกต่อๆกันไปให้หูจักหลายๆเนี่ย เจ้าไล่วันนี่ เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เล่า <coughs> ไล่วันเล่าพัฒนาเขาให้เบิ่งแล้วพิมพ์มือผิดพี่น้อง เอามื้อนี้ก็สิพยายามบ่ให้พิมพ์ผิดเอาวันที่หาได้อพี่น้องเด้อมื้อแลง สองทุ่มครึ่ง หลังจากเบิ่ง ลาวพัฒนามาแล้วก็เขามาเบิ่งลาวพัฒนาห้าน้อยไปแล้วก็แม่นเขาละ ลาวรายวัน เราสามัคคีรอบแรกพี่น้องจับคู่ ห้าหก สี่เก้า หกสามหกเก้า สามสี่ สามเกต ห้าสี่ วิ่งห้าหก กลมเน้นห้าหกล่องหกเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่หกหนึ่ง หกเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดสอง นี่มีหาคู่พี่น้องวิ่งหกหนึ่ง กลมเน้นหกหนึ่งล่องห้าหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่สามสี่ สี่ห้า สี่หนึ่งสี่เก้า ห้าหก แปดหก วิ่งสามสี่พี่น้อง กลมเน้นสามสี่ล่องสี่หนึ่ง มื้อนี้มีสามลาวเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งมาแล้วว่ามีสามลาวเมื่อคืนนี่ก็จะมันออกตัวใดก็บ่เห็นก็มีแต่ว่าหยุดบ่ถ่ายทอดเลยเมื่อคืนมาตั้งเมื่อคืนนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิแม่น ก็สิถ่ายทอดอยู่ดอกแต่ว่ามันเห็นสามลาว มื้อแลงอาจสิเห็น แต่ว่าเมื่อคืนนี่เขาประกาศหยุด มื้อนี้อาจสิบ่หยุดดอกแต่ว่ามัน มันบ่เห็นตัวเลขออกตัวใดก็เลย เฮ็ดบ่ได้ เดินแต้มบ่ได้คำนวณบ่เป็น สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเข้าใจกันเนาะ เบิ่งสามอย่างนี่ล่ะเนาะพี่น้องเบิ่งสามลาว ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเข้าใจ ว่ามีสามลาว ลาวที่สี่คือว่า ลาว วี ไอ พี บ่เห็นตัวเลขว่าออกตัวใดคำนวณบ่ถูกคำนวณบ่เป็น มื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี เหมือนที่หาได้ เอฟ ซี เด้อให้ทุกคู่ทุกคนโชคดีโชคๆมั่นๆ ก็คือจังบอกกันละลาวพัฒนาก็แม่นของวันที่หาคือกัน โชคๆมั่นๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าลาวพัฒนาห้าน้อยหรือลาวรายวันลาวสามัคคีนี่ให้โชคหมันกันทุกคู่ทุกคนมื้อแลงวันที่ห้า พอโชคพอลาภกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกันเด้อ โชคๆมั่นๆกัน ลำๆรวยๆกัน เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดี